สวัสดีค่ะ วันนี้มาแปลกกว่าทุกวัน อัดคลิปตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ด้วยความที่ต้นไม้ที่จะอัดคลิปในวันนี้เป็นไม้ที่ต่างจากเขาก็คือออกดอกในตอนกลางคืนและร่วงก่อนที่จะถึงเวลาเช้านะคะ ต้นไม้ที่ว่านี้ก็คือต้นกรรณิการ์ค่ะ กรรณิการ์เป็นไม้ดอกหอมโบราณของไทย แต่ประวัติของเขาอ่ะมีนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย จะพบในนิราศในกลอนนิทานต่างๆของไทยมาตั้งแต่โบราณนะคะ กรรณิการ์ถือเป็นไม้ดอกหอม แล้วก็เป็นไม้ที่มีประวัติมายาวนาน จุดเด่นของเขานอกจากดอกที่หอมแล้วก็คือเขาจะมีดอกที่บานในเวลากลางคืนค่ะ พอจะเช้าเนี่ยดอกเขาจะร่วง นี่ขนาดถ่ายตอนยังไม่หกโมงเช้านะคะ ปรากฏว่าดอกเขาร่วงหมดละ น่าเสียดายมากนะคะ ลักษณะของต้นกรรณิการ์ ใบเขาจะหยาบสาก แบบเดียวกับใบข่อยเลยนะคะ เป็นไม้พุ่มที่ความสูง ก็อาจจะสูงได้ท่วมหัวนะคะ ไม่น่าจะใหญ่ไปกว่านั้นมากนัก ส่วนสำคัญของต้นนี้อยู่ที่ดอกค่ะ ดอกจะคล้ายดอกมะลิ แต่ก้านเขาจะเป็นสีส้ม ก้านของดอกกรรณิการ์เนี่ยเขาจะใช้ทำสีย้อมผ้า หรือเอาไปทาเล็บนะคะ ในสมัยโบราณ ให้สีเหลืองแล้วก็สีส้ม ฝรั่งเรียกดอกนี้ว่า Night Flower Jasmine นะคะ เพราะเขามีลักษณะคล้ายดอกมะลิแต่บานในเวลากลางคืน กรรณิการ์ต้นนี้เป็นคนละต้นกับไม้ในพุทธประวัตินะคะ เพราะไม้ในพุทธประวัตินะมีการกล่าวถึงต้นกรรณิการ์แต่ว่าเป็นไม้ที่มีขนาดใหญ่มาก มีดอกสีเหลือง แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านสามารถเข้าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ได้ ซึ่งกรรณิการ์ต้นเนี้ยไม่สามารถ เพราะเขาไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะคะ เป็นไม้พุ่ม มีนิทานโบราณที่กล่าวถึงต้นกรรณิการ์เอาไว้ในหลายๆประเทศว่า เดิมมีหญิงสาวคนหนึ่งที่หลงรัก เป็นคู่รักกันกับพระอาทิตย์นะคะ วันหนึ่งพระอาทิตย์ทิ้งนางไปชอบกับผู้หญิงคนอื่น ทำให้นางตรอมใจตาย แล้วก็หลังจากการเผาศพนางพบไม้ต้นหนึ่งเกิดขึ้นที่หลุมศพที่จุดที่เผานั้น ต้นนั้นก็เลยมีชื่อว่าต้นกรณิการ์ แล้วก็นั่นคือเหตุผลในนิทานว่า ทำไมดอกกรณิการ์ถึงร่วงตั้งแต่ตอนกลางคืน เพราะ จะไม่ยอมอยู่รับแสงอาทิตย์เด็ดขาด นั่นก็เป็นตำนานเศร้าๆที่เป็นที่มาของเหตุผลว่าทำไมดอกกรณิการ์ถึงบานแต่ตอนกลางคืน นะคะ จากการที่ดมกลิ่นแล้วกลิ่นเขาเป็นกลิ่นที่ หอมนวลๆค่ะ เห็นว่าตอนกลางคืนกลิ่นจะหอมตลบอบอวนมาก ก็ไม่รู้จะ แอบมาดมเขาตอนไหนดี เพราะตัวเองนอนแต่หัวค่ำ แต่ใครที่เป็นคนที่นอนดึก ก็ลองปลูกกรณิการ์เอาไว้ตรง หน้าต่างตรงระเบียง เพื่อลองดมกลิ่นตอนกลางคืนดูนะคะ เป็นไม้ที่ ปลูกง่าย ชอบแดดประมาณครึ่งวัน แล้วก็ออกดอกดกมาก ดอกจะพราวไปทั้งต้น เมื่อวานเก็บได้เยอะ ก็เลยเอามาแนะนำให้รู้จักเอาไว้นะคะ ต้นกรณิการ์ ไม้ดอกหอม ไม้ย้อมสี เสื้อผ้า ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ดอกจะใช้แก้ลมอันบังเกิดแก่จักจักจักษุ ก็คือแก้ลมที่ทำให้ เวียนหัวตาลาย แล้วก็ส่วนอื่นของต้นจะมีรสขม ถ้ารสขมนี่ก็คือแก้ไข้ บำรุงน้ำดี แล้วก็สรรพคุณพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรากกรณิการ์ใช้แก้ผมหงอกได้ ซึ่งก็น่าสนใจเอาไปศึกษาและพัฒนาต่อไปนะคะ ถ้าใครจะเลือกไม้ดอกหอม ดอกสวยสักต้น ที่เป็นไม้ โบราณนะคะ ถึงไม่ใช่ไม้ไทยแท้ แต่ก็เป็นไม้โบราณที่คนไทยใช้กันมา ตั้งแต่นานมาแล้ว ก็อย่าลืม คิดถึงต้นกรณิการ์ ดอกไม้ที่บานในตอนกลางคืน และร่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่องของดอกกรณิการ์ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไม้ไทย ภูมิปัญญาไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ